สวัสดีท่าน ว่าไง ทุกอย่างเป็นไงบ้าง ทุกอย่างปกติดีครับ ดีแล้ว เมื่อกี้ฉันเห็นชายคนหนึ่งข้างนอกนี่ อันนี้ครับ เอกสารของเขา โอเค
โอ้พระเจ้า แขกมากมายขนาดนี้นะมันไม่ง่ายนะ ที่จะรับแขกขนาดนี้ได้นะญาติญาติแกน่ะ ไม่มีทางมีปัญญาจ่ายขนาดนั้นอย่างแน่นอนเลยล่ะ แล้วพวกเขาไปเอาเงินมาจากไหนนะ
ก็ไม่มีไงแม่
แล้วพวกนั้นจะจัดงานยังไงกันล่ะ
<laughs> นั่นแหละที่กำลังสนุก
เออ
หนูเชิญแม่ไปงานนี้เพื่อที่จะได้ไปสะใจ
อืม
แม่
อืม
ไม่เข้าใจแผนหนูสินะ
อืม
นี่ฟังนะ คนหลายคนได้รับเชิญไปงานนี้ บอกเลยว่า งานนี้นะคนเยอะแน่นอน
อืม
ครอบครัวของหนูจะต้องทึ่งที่ได้เห็นค่าใช้จ่าย ที่มากมายขนาดนั้น บอกเลยว่าสนุกแน่สะใจแม่แน่ๆเลย พวกนั้นอยากจะใช้เงินของหนูนักสินะ
อืม <laughs> โอ้
<laughs> คอยดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง
<laughs>
สะใจกันแน่แม่งานนี้น่ะคอยดูสิ
อืม อืม
เชื่อหนูเถอะ
ดีมากมันจูดีมากๆเลยแกนี่เหมือนแม่คือทุกวันเลยนะยิงปืนนัดเดียวตายเรียบ พวกนั้นน่ะจะได้ขายหน้าไปตามๆกันสนุกแน่งานนี้ <laughs> นี่แม่น่ะไม่ยอมปล่อยโอกาสนี้หลุดไปแน่นอนเฮ้อแม่น่ะไปแน่นอนนะไม่ต้องกลัวยังไงแม่ก็จะไปไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นสนุกแน่งานนี้
แม่มาด้วยนะ
อืม
แต่ว่า แม่จำเอาไว้ พยายามหาข้ออ้างไปที่นั่น ไปให้ได้นะแม่
อืม
แล้วก็อย่าบอกใครนะ ว่าหนูน่ะเป็นคนเชิญแม่ไป
โอเค แกไม่ต้องห่วงหรอกนะ แม่จะหาทางไปเองเอาไม่ให้ใคร ต้องสงสัยแกเลยล่ะ <laughs>
นี่แม่
อืม
เอาอาจิตกับวันดูไปด้วยสิ
โอ้ได้สิได้เลย <laughs>
บอกชื่อแล้วส่งฐานบูชามาโอเค
เฮ้ย
มานับเด็ดมุกกับอาชนาเด็ดมุกครับ โอเค
โอ้พระเจ้าลืมโทรหาวาชากับสาธิตเลย ได้เชิญวาชากับสาธิตหรือยังยังค่ะแม่ คิดว่าแม่จะเชิญเองก็เลยไม่โทร ดีแล้วล่ะที่แกไม่โทรไป ไม่งั้น พวกนั้นคงจะถามเหตุผล แล้วแกก็คงจะพูดออกไป เดี๋ยวก็เกิดเรื่องอีก ไงคะแม่ แม่แม่อยากจะให้แกสองคนมากินอาหารค่ำกับแม่หน่อยนะ ทำไมล่ะคะ ทำไมจะต้องถามว่าทำไมด้วยล่ะ แม่ก็แค่อยากจะให้เราสองคนมาที่นี่ก็พอแล้ว โอเคได้ค่ะ สาธิตกับหนูจะไปที่นั่นก็ได้ค่ะ ไม่ไม่ไม่มาที่โรงแรมที่ทางด่วนนะ แต่ว่าทำไมจะต้องไปที่นั่นด้วยล่ะคะ นี่เรามีอะไรจะถามอีกไหมเนี่ย มาที่นี่ก่อนเดี๋ยวก็รู้เองนั่นแหละโอเค โอเคค่ะได้ แค่นี้นะ สาธิต
อืม
แม่เชิญเราไปกินอาหารค่ำนะ
โอเคงั้นไปกัน แล้วมีงานอะไรกันเหรอ
ไม่รู้สิ แม่ไม่ได้บอกนะ แม่บอกว่าเราไปแล้วก็จะรู้เอง
ดีเลย งั้นเราไปหาคำตอบกัน
โอเค
สารีเป็นไงบ้าง
มันสวยมากเลยนะมานาฟ ต้องชมเธอจริงๆเลยนะ เลือกได้ดีมาก
แย่ล่ะดูเธอสิ ฮะ
แม่คะ
อืม
แม่ดูสิ มาน้ำน่ะซื้อสารีให้หนูด้วยนะ
อืม อืม อืมอืม โอ้มันสวยจริงๆนะเนี่ยสีก็สวยมานับซื้อให้ขนาดนี้ไม่พลาดอยู่แล้ว นี่ แกน่ะรักเมียแกมากใช่ไหม
ใช่แม่
ไม่รักแม่แกบ้างเหรอ
ผมก็รักแม่เท่าๆกับอาชนาแหละนะ
หืม แสดงว่าแกน่ะรักแม่แล้วไหนล่ะสารีของแม่น่ะฮะเอามาให้แม่สิ
ฮะ สารีของแม่เหรอ
ไม่ได้ซื้อมาสินะ แม่น่ะคิดถูกเอาไว้อยู่แล้วล่ะ แกน่ะไม่ได้ซื้อให้แม่เพราะว่าแกน่ะไม่ได้รักแม่ยังไงล่ะ
ไม่แม่แม่เข้าใจผิดแล้วคือ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรแม่แค่ล้อเล่นน่ะหยอกหยอกนะลูกนะ
แม่เราเล่นแบบนี้ทำไม แต่ว่าผมซื้อของให้แม่ด้วย
จริงเหรอไหนไหนไหนขอแม่ดูหน่อยสิ
เดี๋ยวนะ
ไหนล่ะ
นี่อะไรแม่
แม่จะรู้ได้ยังไงล่ะบอกแม่สิ
ก็ดูเองสิ
อะไรล่ะเนี่ยลุ้นจังเลย ว้าว นี่ แกไปถ่ายเครื่องประดับที่แม่จำนำมาให้งั้นเหรอ
ก็แม่จำนำเครื่องประดับเพื่อผมนี่ ทำไมผมจะเอาคืนให้แม่ไม่ได้หรอมันมีค่ามากเลยนะ
นี่ฟังนะ แม่น่ะไม่สนใจมันแล้วล่ะแกน่ะมีค่ามากกว่านั้นเยอะ ตั้งแต่ที่แกกลับมาที่นี่น่ะอะไรอะไรก็ดีขึ้น อันนี้อาชนา มานี่มา อันนี้ เอาของของเธอไป เก็บรักษามันไว้ให้ดี อย่าเผลอไปใส่มันล่ะ ถ้ามันหายขึ้นมาแล้วก็ ฉันนี่แหละจะต่อว่าเธอให้หูชา <laughs>
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
<laughs> สุขสันต์วันครบรอบนะ
แม่คะนี่มันอะไรกันนะ
นี่ช่างมันเถอะบอกมามานับอยู่ที่ไหนล่ะ
แม่ผมอยู่นี่ อ้าวนี่ ผมรู้แล้วล่ะแม่วางแผนอะไรบางอย่างเอาไว้
อ้าวนี่ สาธิตวาชา นี่ทุกคนมาก็ดีเลยนะ เราจะได้สนุกกันมากแน่เลย วันนี้วันฉลองครบรอบของมานับกับอาชนานะ งานครบรอบเหรอ แม่คะ นี่มันอะไรกัน แสดงว่าแม่หลอกให้หนูมาที่นี่อย่างนั้นสินะ นี่ฟังนะ ถ้าแม่บอกความจริงลูกก็คงไม่มา มันเป็นงานที่ดีนะ แม่ก็เลยอยากจะให้ทุกคนมาอยู่ด้วยกันนะ มาเถอะสาธิตมานั่งนะ แต่แม่คะ สาธิต
ขอโทษนะครับ นั่งตรงนี้ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ถูกจองไว้เพื่อการถ่ายทำนะครับ เชิญไปนั่งตรงนั้นนะครับ เอานี่ ทุกคนมาได้ยังไงกันนะ
ดาเมศ เธอมาได้ยังไง เรามาเพื่อที่จะฉลองงานครบรอบของมานับกับอาชนานะ เธอมาทำไมเหรอ
อ๋อ ดีเลยครับ งั้นเดี๋ยวมานะ ยินดีด้วยนะมานะ ฉันมีความสุขแล้วล่ะ ยินดีด้วยนะอาชนา
นี่ดาเมศ เธอตามฉันมาอย่างนั้นเหรอ
ฉันจะตามเธอมาทำไมแล้วฮะ และฉันก็ไม่มีสิทธิ์ด้วยซ้ำ ฉันไม่ได้อยากจะมาหรอกนะ คือว่ารถฉันพังอ่ะ และแถวนี้ก็มีร้านซ่อมรถ ฉันเลยเอารถไปฝากไว้แล้วก็มาที่นี่ ฉันจะไม่รบกวนเธอแล้วล่ะ ครอบครัวเธอกำลังจัดงานนี่ มันไม่ใช่งานของฉันอีกต่อไปแล้วนะ งั้นเดี๋ยวฉันต้องไปละ ฉันว่า ฉันไปนั่งตรงนั้นดีกว่า
ไวชูมานี่ นั่งนี่
แม่เรามาทำอะไรกันเนี่ย
มาน้ำนะ แล้วก็อาชนาจัดงานครบรอบวันนี้ มีงานกันอยู่นะสิ
แม่ แล้วผมจะมาทำไมเล่า จริงๆเลยนะนี่ นี่แกก็รู้ทุกอย่างนี่แต่ยัง
นี่เดี๋ยวก่อนอาจิตอย่าเพิ่งไป วันนี้วันครบรอบพี่ฉันกับพี่อาชูเขาแต่งงานกันน่ะไปเจอพวกเขาหน่อยดีกว่านะ
ไม่วันดู อย่าบังคับฉันเลยเชื่อฉัน
นี่เดี๋ยวก่อน
นี่อาจิต
เอาแม่
ให้อภัยฉันด้วยนะ ฉันรู้ว่าฉันน่ะไม่ได้รับเชิญ แต่ฉันน่ะ มาที่นี่ ในฐานะแขกที่ไม่ได้รับเชิญ แต่หลังจากที่ฉันรู้ว่าพวกเธอกำลังจัดงานกันน่ะ ฉันก็อดใจไม่ได้เลย ฉันอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของความสุขของเธอยังไงล่ะ แล้วฉันน่ะ ก็จะได้มีโอกาสมาเจอมันจูด้วยยังไงล่ะ แล้วก็นะ ถ้าหากว่าพวกเธอน่ะไม่อยากให้ฉันมา เงินฉันไปก็ได้ฉันขอตัวละนะ
พูดอะไรนะ เธอมาก็ดีแล้ว มาเถอะนะ
อืม
แม่ มีแขกหลายคนอาหารก็เยอะ ผมว่ามันต้องแพงมากแน่เลย แล้วแม่ไปเอาเงินมาจากไหน
และจะห่วงไปทำไม วันนี้วันครบรอบของแก แกก็มีความสุขให้เต็มที่สนุกไปเลยลูก จะไปห่วงเรื่องเงินทำไม ฮะ นี่บอกแล้วไง ว่าให้ไปเอาเค้กมาน่ะ เมื่อไหร่จะเอาเค้กมา ไปเอามาเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวนี้เข้าใจหรือเปล่า ฉันอยากจะหั่นเค้กหลังจากที่กินมื้อค่ำเสร็จ อันนี้ ทำไมถึงมองฉันแบบนั้นล่ะ กินข้าวไม่กินหวานเนี่ย มันไม่ครบสูตร
ถ้าเรานั่งตรงนี้เงียบๆเราคงไม่ได้ทำตามแผนแน่นอน เราต้องทำอะไรให้กับไวชาลีประทับใจ เราจะได้จบแผนของเรา
บอกเขาให้มาเร็วๆนะนี่นายนะเร็วเข้าสิเร็วเข้าใช่ ส่งเข้ามาเลย อืมใช่ใช่ใช่ว่าไงครับ
เอาเงินนี่ไป
แล้วนี่ค่าอะไรกันเหรอครับ
หลังจากนี้นายต้องประกาศตามที่ฉันบอกนะ
ประกาศอะไรกันล่ะครับคุณ ทุกคนครับโปรดฟังโปรดฟังวันนี้ผมอยากจะบอกข่าวดีกับพวกคุณนะครับวันนี้อาหารและเครื่องดื่มได้รับการสนับสนุนจากมานาฟและอาชนานะครับ ขอให้พวกเขามีความสุขที่สุดและกินอาหารกันได้ตามสบายไม่อั้นเลยวันนี้เป็นวันครบรอบของพวกเขา
นี่มันอะไรกันน่ะ แกทำแบบนี้ทำไมนะฮะ
แม่ผมไม่ได้ทำนะ ผมจะไปคุยกับผู้จัดการเอง
ไม่ ถ้าเราปฏิเสธเราก็ขายหน้าแขกเขาแย่นะสิ
นี่แล้วเราจะเอาเงินขนาดนั้นจากไหนล่ะ
มานับไปดูก่อนว่าค่าใช้จ่ายน่ะมันเท่าไหร่ เราจะได้ตัดสินใจแก้กันทีหลังยังไงล่ะ
ได้เลยเดี๋ยวฉันไปถามเอง นี่คุณ ผมมานับเด็ดมุกค่าอาหารทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะ
อืม เดี๋ยวนะ20 21 24 25 25,000
25,000เหรอ
ใช่แล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวก่อนนะ
ได้เลย
มานับเริ่มหน้าซีดแล้ว แย่ล่ะ ค่าอาหารมากมายขนาดนั้นใครจะไปจ่ายไหวล่ะ เขาไม่ได้มีเงินขนาดนั้นซะหน่อย แล้วเรื่องโดนประกาศขนาดนี้ เดี๋ยวเราเอาเงินไปช่วยจ่ายเอาหน้าดีกว่าจะได้สร้างความประทับใจให้ไวชูด้วย
โทษนะครับ คุณคือคนที่ผมเจอที่บ้านกำพร้าใช่ไหมวันก่อนนะครับ
เออ คือใช่แล้วผมเองครับสวัสดี
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันครบรอบของคุณอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ครับ
ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยสุขสันต์วันครบรอบนะครับ
คือว่าตอนนี้ผมมีธุระอยู่งั้นเดี๋ยวผมมานะ
อ๋อได้เลย
นี่มานะค่าอาหารเท่าไหร่เหรอ
25,000
25,000เลยเหรอ
อ๋อ
แล้วเราจะเอาเงินมากขนาดนั้นมาจากไหน
ผมขอแนะนำให้ทุกคนไปคุยกับผู้จัดการตอนนี้เลยบอกว่ามีคนพยายามจะแกล้งเราให้เราขายหน้า
พวกนั้นไม่ฟังหรอก ครึ่งหนึ่งของคนที่อยู่ในร้านน่ะก็กินข้าว แล้วก็กลับบ้านไปพวกเขาคิดเงินเราแน่
แม่เราจ่ายได้ถ้าเรามีเงินเนี่ย
นี่มานะเราหาทางออกได้แน่เชื่อฉันสิมานะ
ทุกคนครับ ผมจะประกาศนะครับ เราไม่รู้ครับว่า เราได้ทำผิดพลาดลงไปผมทำผิดพลาด ทำผิดแบบรุนแรงลงไปเลยแหละครับเพราะว่าคนของผมเอง ผมก็เลยเพิ่งรู้ตัว ว่าผมทำผิดลงไปแบบที่ไม่รู้ตัว ความผิดครั้งนี้ผมอยากจะแก้มันซะ ก่อนที่จะมีเรื่องไปมากกว่านี้ ผมอยากจะแก้ไขมัน จดหมายครับ
จดหมายล่ะคะ คุณเป็นใครนะ
ผมคือเจ้าของบ้านกำพร้า ที่คุณไปขอรับเลี้ยงเด็ก และจดหมายนี้คือจดหมายที่ผมอนุญาตให้คุณรับเลี้ยงเด็กตามที่คุณเลือกได้เลย ผมต้องขอโทษจริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกคุณ แต่ว่าเชื่อผมเถอะ เรื่องนี้พี่สาวคุณไม่ผิดเลยแต่ว่าคุณนั่นแหละที่ผิด ถ้าคุณไม่ปิดบังเรา ว่าคุณทำแท้ง เรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็คงจะไม่รุนแรงขนาดนี้ แต่ว่าช่างมันเถอะอดีตก็คืออดีต ลูกๆของผม จะได้ปลอดภัยในบ้านของคุณ ผมจะอนุญาตให้คุณรับเลี้ยงเด็กได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่วันก่อนคุณช่วยไว้ คุณช่วยไม่ให้ผม ต้องขับรถชนเด็กคนหนึ่ง วันนั้นผมไม่ได้เจอคุณในบ้านกำพร้า ถ้าไม่อย่างนั้น ผมก็คงจะช่วยคุณตั้งแต่ตอนนั้น คุณช่วยไม่ให้ผมทำผิดลงไป ขอบคุณมากจริงๆนะครับ
วาชู ยินดีด้วยนะลูก แม่ขอพระพิฆเนศไว้ท่านให้พรลูกมาตลอด พี่คะ ให้อภัยหนูด้วยนะ หนูเข้าใจพี่ผิดไป หนูขอโทษ
ทุกคนครับ ผมมีอีกเรื่องจะประกาศ ผมจะจ่ายบิลค่าอาหารทั้งหมดเอง
แต่ว่าท่านทำไมจะต้องจ่ายเงินด้วย
ไม่ ผมไม่ขอฟังคำย้อนแย้งอะไรทั้งนั้นเลย ถ้าไม่อยากให้ผมถอนสิทธิ์การรับเลี้ยงดูเด็กก็อย่าขัดใจผมเลย ไปสนุกกับงานให้เต็มที่ ผมจะจ่ายเงินทั้งหมดเองนะ
ครับผม